ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี เมื่อค่ำคืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นการแข่งขันในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ระหว่างช้างศึกทีมชาติไทย ลงสนามพบกับเกาหลีใต้ ฟาดแข่งกันที่สนามประทุมธานีสเตเดียม เกมนี้มีตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด เป็นเดิมพัน โดยช้างศึก ยู สิบเจ็ด เข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่ม เอ ส่วนเกาหลีใต้เข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม บี ผลการแข่งขันปรากฏว่าหมด เก้าสิบ นาทีช้างศึก ยู สิบเจ็ด พ่ายเกาหลีใต้ไปขาดลอย สี่ ประตูต่อหนึ่ง กระเด็นตกรอบ แปด ทีมสุดท้าย ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ชวดตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกอย่างน่าเสียดาย ทั้งนี้เกาหลีใต้กลายเป็นทีมที่สองของทวีปเอเชีย ที่มาจากรอบคัดเลือกต่อจากอิหร่าน ในการไปเล่นฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด รอบสุดท้ายที่ประเทศอินโดนีเซียปลายปีนี้ ขณะที่โค้ชกบพิภพอ่อนโมกุนซือของทีมชุดนี้ เปิดใจหลังการแข่งขันว่าน้องๆนักฟุตบอลทุกคนพยายามทำผลงานกันอย่างเต็มที่แล้ว และต้องการให้เด็กทุกคนสู้ให้เต็มที่ต่อไป เพื่ออยู่ในเส้นทางของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ พร้อมกับขอโทษแฟนบอลชาวไทยที่ไม่สามารถพาทีมไปถึงเป้าหมายได้